อ่ะครับสวัสดี FC แล้วก็ผู้ติดตามรับชมครับทางช่องศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะครับผม มาเดี๋ยววันนี้นะครับเดี๋ยวจะพาขึ้นดูมุมสูงนะครับ อ่าจะได้ดูกันชัดๆนะครับ ว่ายังมีรถคันไหนนะครับเพราะว่ามุมต่ำมันอาจจะไม่เห็นมองไม่เห็นนะครับ เดี๋ยว นี่ครับ ว้าว นี่ฮะ โฟล์คลิฟต์คันนี้ยาว ไอ้สูงสี่เมตรนะ โอ้โห นี่ครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับมุมนี่มุมสูงจะได้เห็นชัดๆเลย นะฮะบ้านกำลัง ก็น่าจะเสร็จแล้วครับเหลือแต่ built-in นะครับ เหลือแต่ built-in เดี๋ยว built-in โอ้ โห โอ้โหนะครับวันนี้ เราจะหมุนไปยังเย้ เอาเจ้าเฮ็ดหยังเนี่ย ไอ้สอน เจ้าเฮ็ดหยัง โอ้ชิเจ้าสิกลับไปยัง เจ้าสิกลับไปยัง <laughs> ฮะ โอ้สิถอยหลังวะเอาเอาเอาท่าน เออเอา เกียร์มันหลุดครับ โอ้ย เจ้าโอ้ย เจ้าอย่าเหยียบลงข้างล่างนะมันสิล่มนั่นน่ะ โอ้ ลำบากเลยวะ เอา เสียงเสียวๆครับ เสียง เสียงมากดิ เพื่อ FC ครับเนี่ย เดี๋ยวมาดูมุมสูงครับเนี่ย นี่ก็มีหลายหลากหลายคันครับโอ้ยขับรถไหม น่าจะเป็นพื้นปูนหมดนะครับเนี่ย โอ้ ตายตายเนี่ยครับ โอ้ เยอะนะครับถ้าขึ้นมุมสูงอย่างนี้ช้าๆหน่อยนะ <laughs> โอ้ อ่ะเดี๋ยวดูฝั่ง ฝั่งนี้ก่อนนะครับ เนี่ยหลังคารถบัสครับ ถ้าอยู่มุมสูงอย่างนี้ก็จะเห็นหน่อย เห็นเยอะหน่อยครับ เนี่ยว่ามีรถคันไหนคันไหนบ้างนะครับ ไม่ได้ถ่ายนานแล้วครับ หลายคันครับ รถนะฮะ ช่วงนี้ก็ น่าจะอยู่ประมาณสี่สิบคันนะครับ สี่สิบห้าสิบคัน เนี่ย วันว่างๆครับ ช่วงนี้ก็เงียบหน่อยครับ ไปไหนหมด ประยุทธ์ นายก <laughs> นายกออกเอ เอ ประยุทธ์ออกจากนายกเนี่ยเงียบเลยนะครับ เงียบเลยนะฮะมุมสูง เนี่ยเศษโลมิเนียมครับออกจาก รถบัสนะครับ พื้นที่เกือบแปดไร่นะครับพื้นที่ตรงนี้นะครับ แค่นี้แหละครับสุดบ้าน ข้างหลังประมาณไร่ครับ ภายในโกดังครับ นะฮะ ใครอยู่พื้นที่แถวนี้ก็มีออกซิเจนบริการเปลี่ยนนะครับถังละร้อยสี่สิบนะครับมา ลองคอมเมนต์มาบ้างนะครับเขตไหนราคาไหนนะครับออกซิเจนนะ เนี่ยจุกขาวๆอ่ะ พื้นที่ก็จะติดโซลาร์เซลล์นะครับ ล้อมรอบเลย มีประมาณสิบกว่าดวงนะครับ ก็หลายหมื่นอยู่นะครับ เนี่ยโซลาร์เซลล์ตัวนี้เป็นสปอตไลท์สปอตไลท์จะถูกหน่อยนะครับถ้าเป็นตัวเสานะจะแพงหน่อยนะครับ ข้างหน้าครับพี่พี่ต่ำลงเลยพี่ พี่ พอแล้วพอแล้วเดี๋ยวเดินหน้า เดี๋ยวเอาลงไงยังเด้อ จอดไอ้นี่ละเดี๋ยวเดินหน้าไปวันนี้จะเบิ่งฝั่งนี้วันนี้นะครับฝั่งนี้ก็ข้างหน้าก็จะมาจอด แหย่กันครับข้างหน้านี่นะฮะเอาไว้โชว์มีหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเก้าคันนะครับเนี่ย รวมทั้งแมคโครด้วยนะครับ สิบล้อก็มีให้ครับนี่ อ๋อเดินหน้าเลย ฝั่งนี้จะมีสี่คัน เดินหน้าไปสุดคุณ หัวหน้าสอนครับ ช่วงนี้อารมณ์เสียหน่อยเพราะว่าไม่ได้ออกข้างนอกครับ อ่ะดูฝั่งนี้บ้างครับ นู่นครับรถไถนาใครอยากได้เว้ย เว้ย ขับรถไหม เนี่ยคันหน้าครับเฟืองท้ายส่วนมากจะมีแต่ของรถบัสเยอะนะครับ เนี่ยฝั่งนี้ครับ รถ โน่นฝั่งนู้นจะเป็นรถไถนะครับไม่ใช่ของผมนะ เป็นของญาติข้างๆกันนะครับ เปิดใหม่ได้หนึ่งปีแล้วมั้งครับลองมาดูครับ นะฝั่งนี้ก็จะมีรถไถรถ โอ้ยฝั่งนี้จะมีพวกยางพวกอะไรนะครับ นี่ฮะคันไหนยังเหลืออยู่ นะ ก็มีประมาณนี้ครับของอยู่ ร้านในก็หมดแล้วนะ เอาออกมาหมดแล้วนะครับ นี่ฮะ นี่ฮะ คันนี้ก็ ยังอยู่ครับใครอยากได้เครื่องอันนี้ ตัดให้นะใครอยากได้นะเพราะว่าตัวถังมันผุนะครับเนี่ยสีแสนสุข เนี่ยสิบล้อตัวท็อปของเราก็ไปแล้วครับคันหน้า ยาง นู่นรถดำรถอะไร ผมแม่ไปข้างหน้าผมแม่เพ ไอ้สอน ไอ้สอน โอ้ขับรถไปมันจะตกหลุมเว้ย โอ้ คนละครับ โอ้ หวาดเสียวมากครับมันอยู่สูง นะฮะฝั่งนี้ครับโอ้ฝั่งนี้รถแย่กันเยอะนะเดี๋ยวมาเดี๋ยวออกพรรษานี้เดี๋ยวขนมาตัดให้หมดเลยนะครับ นี่ฝั่งนี้ก็ ยังอยู่เหมือนเดิมครับ นี่ฮะ ภาพมุมสูงครับ นี่เทรลเลอร์ครับ รถสีข้าวครับ ตู้สีข้าวตัวนี้สวยอยู่นะนี่ใครอยากได้นี่ตู้สีข้าวก็จะ ได้เกี่ยวแล้วนี่ นู่นรถโบราณหญ้าขึ้นท่วมแล้วนะครับ นี่สเตนเลสปลอม อ่ะ พอละ หวาดเสียวมากครับสี่เมตรอะ สี่เมตรแล้วสลักมันหลวมๆหน่อย พวกลิฟต์วันนี้ คันแรกเลย เอาลงลงลง ถอยถอยถอยลง ไอ้สาร ลงลงลงโอ้เสือกนี่ไหมพี่ เสือกห่อของไหม ยังดีๆอยู่ด้วยนี่ ขับรถไหมโอ้ โไหวโไหว <laughs> นี่ฮะมา โอ้เมาเลย ใครหาอยู่นะครับก็อยู่ประมาณนี้ครับ พื้นที่ ประมาณแปดไร่ครับก็มีรถประมาณสี่สิบกว่าคันนะครับใครหาอยู่ก็ลองมาดูครับ มีหลากหลาย แบบของแปลกๆก็พอมี เนี่ยฮะคัดทรงคัดซี อ่ะ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับฝากไลค์กดแชร์ครับผม กับศรีบุญเรือง อะไหล่ยนต์นะครับ คิดจะซื้อคิดจะขายคิดถึงศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะครับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ เอาไว้เจอกันโอกาสหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ